Colorful กลับมาแล้ว วันนี้มารีวิวบอร์ด B แปดหกศูนย์ M E WiFi V ยี่สิบ เมนบอร์ดสาย Intel Core Ultra หรือ Intel Gen สิบห้า นั่นเองนะครับ เป็นเมนบอร์ดสุดคุ้มราคาอยู่ประมาณ สี่พัน ต้นๆนะครับ ตัวนี้ผมใจร้อนผมไปซื้อมาจากจีน ซื้อมาก่อนที่เขาจะเปิดตัว Disty อย่างเป็นทางการด้วยซ้ำและเพิ่งมาส่งด้วยนะครับ ตัวนี้เอาจริงถ้าราคาที่ผมสั่งมาจากจีนจะอยู่ประมาณ สี่พันสองร้อย นะครับ ไม่รวมส่งไม่รวมอะไรนะ ก็มองว่าเป็นเมนบอร์ดที่คุ้มค่าตรงที่ใช้ชิปเซ็ต B แปดหกศูนย์ M E แล้วก็ได้ Wi-Fi ด้วย โดย Wi-Fi ที่ได้มาจะเป็น Wi-Fi หก นะครับ แล้วก็ราคากำลังดี พอร์ตเชื่อมต่อก็พอใช้ได้ ทีแรกเลยอ่ะจะไปเอาตัวที่สูงกว่านี้คือพอร์ตเชื่อมต่อด้านหลังเยอะๆ สิบ ช่อง สิบสอง ช่องแบบนี้ แต่ราคาอยู่ประมาณ หกพัน ถึง เจ็ดพัน นะสู้ไม่ไหวก็เลยมาลองเล่นตัวนี้ดูกันนะครับ โดยเมนบอร์ดจาก Colorful ตัวนี้จะมาในซีรีส์ BATTLE-AX นะฮะ BATTLE-AX ก็จะจัดอยู่ในกลุ่มคุ้มค่าของทาง Colorful เขาอะเนาะ ถ้าใครจำกันได้ผมเคยรีวิว RAM BATTLE-AX กันไปครั้งหนึ่งก็ราคาดีมาตรฐานใช้ได้นะครับ โดยตัวนี้มีชื่อว่า BATTLE-AX B แปดหกศูนย์ M E แล้วก็มี Wi-Fi ต่อท้ายนะครับ ด้านล่างก็จะระบุตัวซ็อกเก็ตเอาไว้เป็น แอล จี เอ หนึ่งแปดห้าหนึ่ง นะ ซึ่งอีก สองสาม ปีก็จะเปลี่ยนแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ยังใช้ได้อยู่นะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมี Gen สามร้อย มาคั่นเวลาก่อนนะ แล้วก็รองรับ พี ซี ไอ อี ห้าจุดศูนย์ นะครับ มีซอฟต์แวร์ iGame อันนี้เป็นชิปเซต Intel นะครับ รองรับ Core Ultra กล่องก็มาในกล่องแบบเรียบๆธรรมดาเลยเนี่ย ไม่ได้มีอะไรหวือหวานะฮะ ส่วนด้านหลังเองก็จะมีสเปคระบุมาไว้นะครับ ซึ่งก็จะบอกไว้ว่ารองรับกับ ซี พี ยู Core Ultra รุ่น สองร้อย RAM นะครับ ดี ดี อาร์ ห้า ที่ใส่ได้ สี่ แถว เปิด เอ็ก เอ็ม พี ต่างๆ ยู เอส บี แล้วก็ พี ซี ไอ อี ห้า นะครับ ช่องบนจะเป็น พี ซี ไอ ห้าจุดศูนย์ เอ็กซ์ สิบหก ช่องล่างจะเป็น พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ เอ็กซ์ สี่ นะครับ ตัวชิป แลนนะครับจะเป็น Realtek สองจุดห้า จี แล้วก็มี Wi-Fi หก ในตัวนะ พอเชื่อมต่อด้านหลังก็มีพวก Display Display เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี มากันครบเลย แต่ตัวนี้ก็จะไม่มี ยู เอส บี Type C มาให้นะครับ ก็เน้นความคุ้มค่านั่นแหละ แล้วก็จะระบุเรื่องของมาตรฐานการทดสอบที่ผ่านมานะครับ จากทางโรงงานของ BATTLE-AX จากโรงงานของ Colorful นั่นเอง ไปพูดพร่ำทำเพลงเราแกะมาดูเลยลุ้นไปพร้อมๆกันว่าผมก็ยังไม่ได้แกะเหมือนกันนะ เปิดมาปุ๊บ เจอก้อนหินทำยังไงเอ่ย อันนี้สั่งมาจากเถาเบานะฮะ เถาเบา ใช้เวลาส่ง เอาว่าง่ายๆคือลืมอ่ะ <laughs> น่าใช้เวลาประมาณ สิบห้า วันถึง สามสิบ วันถ้าจำไม่ผิดนะฮะ แกะกล่องออกมาก็จะเจอกับเมนบอร์ด คู่มือ เออ เดี๋ยวนี้คู่มือเป็นกระดาษแบบนี้ไปแล้ว แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ มีเท่านี้เลย รวมถึง อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ เฮ้ย มีอะไรซ่อนอยู่ตรงนี้อันนึง น่าจะเป็นสาย SATA ชัวร์ สาย SATA นะครับ มีสองเส้นนะ ให้มาตรงนี้ เขาแยกมา เขาไม่ได้แพ็คมาในแพ็กเกจเดียวกัน เออ นี่ก็โอเคนะ แยกใช้งานกันได้ มี <laughs> ห้ามลืมใส่เด็ดขาดนะครับ หลายๆคนอาจจะเคยประกอบคอมยุคใหม่ๆ ที่มันจะมีเมาส์ติดมาให้กับเมนบอร์ดเรียบร้อย แต่นี่เราต้องใส่เองนะ ฝาหลัง ไอ โอ Shield นั่นเองนะฮะ แล้วก็เฮ้ยเสา เสา wireless นะ เสา Wi-Fi นั่นเองนะฮะ ซึ่งเสาก็หน้าตาดูสวยอยู่นะครับ ไม่ใช่เสากลมๆ เป็นดีไซน์ของเขานะครับ มีมาให้สองเสาแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นแบบหมุน ยังไม่ใช่แบบเสียบง่ายนะครับ แบบ easy อย่างนั้น ส่วนคู่มือก็ อืม มีเท่านี้เลยนะ ไม่เหมือนยุคก่อนๆที่ให้มาเป็นเล่มหนาๆ ซึ่งก็จะระบุเรื่องของมาตรฐานต่างๆ โดยตัวแรมที่เขาบอกมาจะรองรับสูงสุดคือ bus เจ็ดพันหกร้อยนะฮะ bus เจ็ดพันหกร้อย เออ ผมก็ลืมคิดไปนะว่าสั่งของมาจากจีนมา BIOS ก็คงจะเป็น BIOS จีน แต่คิดว่าน่าจะปรับได้เป็นภาษาอังกฤษอยู่หรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องไปลองตอนประกอบเครื่องเนาะอ่ะแต่วันนี้เรายังไม่ได้ประกอบให้ดูนะ เรามาดูที่เมนบอร์ดกันก่อนนะครับ พอมาถึงจุดนี้แล้วเรามาดูที่ motherboard กัน อยู่ในซองกันไฟฟ้าสถิตแบบนี้นะ โชะแล้วก็โฉมหน้าค่าตาของลูกพี่ BATTLE-AX B แปดหกศูนย์ อยู่ตรงนี้แล้วนะ ซึ่งเป็น sizing ที่เป็นไซส์ M นะฮะ RAM นะฮะ ตัวนี้ใส่ได้ สอง แถว ซี พี ยู อยู่ด้านในนะครับ แล้วก็มี Heatsink Heatsink ก้อนนะ ระบายความร้อนให้กับพวกชิปเซตต่างๆ ซึ่งการยึด Heatsink ของเขาใช้น็อตยึดเลยว่ะ <laughs> เออ ใช้น็อตยึดแข็งแกร่งเลยสำหรับพวกภาคจ่ายไฟ วี อาร์ เอ็ม ต่างๆนะฮะ อันนี้แรม เอ็ม ดอท ทู นะครับ ช่องที่หนึ่งอยู่ด้านบนตรงนี้ ช่องที่สอง ช่องที่สาม อยู่ด้านล่างนะครับ ดังนั้น เออ ใส่ เอส เอส ดี ได้ สาม ช่องนะครับ ช่องการ์ดจอก็จะอยู่บริเวณช่องนี้ ส่วนตัวชิปแลนก็อยู่ด้านหลังตรงนี้เลย ข้างล่างก็จะมีช่องใส่การ์ดนะ พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ เอ็กซ์ สี่ มา หนึ่ง ช่องสำหรับพวก capture อะไรต่างๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นเมนบอร์ดไซส์ค่อนข้างที่จะ compact ดีนะฮะ ดังนั้นก็จะเอาไปประกอบพวกคอมจิ๋วคอมอะไรแบบนี้ได้สะดวกซึ่งผมจะไปทางนั้นอยู่แล้วด้วยนะครับ ส่วนด้านหลังเองก็มาในทรงแบบเรียบๆแบบนี้ ช่องสำหรับตัวพัดลมนะพัดลมด้านบนมีหนึ่งช่อง สอง ช่องนะฮะ แล้วก็ด้านล่าง สาม ช่อง สี่ ช่องนะมีมา สี่ ช่องนะครับ ส่วน อาร์ จี บี ก็จะมีช่องด้านบนตรงนี้นะฮะ เป็น เอ อาร์ จี บี มา หนึ่ง รวมถึงด้านล่างมีไหม มีมา สองนะฮะ อยู่ด้านนี้ แล้วก็อันนี้เป็น อาร์ จี บี สิบสอง โวลต์ หนึ่ง ช่องนะครับ ด้านนี้ก็เป็น front panel SATA ครับ SATA ก็จะมีช่องเชื่อมต่อมาตรงนี้เลย แล้วก็ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ header มี หนึ่ง ช่องนะฮะ ไม่มี ยู เอส บี Type C หน้าเคสนะตัวนี้ เออเว้ย ไม่มี ยู เอส บี Type C หน้าเคสถูกตัดทิ้งไปเลย นั่นสินะ ด้วยราคาของมันนะเนาะ ไม่มีจริงๆนะเนี่ย อืม ดังนั้นถ้าไปประกอบ Shiny Snake ที่มี ยู เอส บี Type C อยู่ก็ แก้ด้วยต้องซื้อการ์ดมาเพิ่มแล้วแหละ การ์ดที่เป็นหัวเชื่อมต่อมาเพิ่มแน่ๆนะครับ เพราะว่าไม่มีมาให้บนเมนบอร์ดนะ แล้วก็อื่นๆได้ๆมาดูเรื่องของพอร์ตเชื่อมต่อกัน ด้านหลังพอร์ตเชื่อมต่อเองก็จะมี Display Port มีปุ่ม ซีมอส นะครับ มี เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี Type A ยู เอส บี Super Speed นะครับ Type A สอง ช่อง Super Speed เป็น สี่ ช่องนะครับ แล้วก็ด้านนี้เป็น LAN นะฮะรวมถึงตัว Wi-Fi ที่เป็น Wi-Fi หก นะครับ นี่คือโฉมหน้าของ เมนบอร์ด BATTLE-AX นะครับ ถามว่า คุ้มค่าไหมกับราคา สี่พัน ต้นๆนะครับ ที่ได้มาไม่รวมส่ง รวมส่งก็เป็น สี่พันห้าร้อย สี่พันหกร้อย สี่พันเจ็ดร้อย ประมาณนี้ ถ้าถามผมนะ ถ้าคนที่มีงบประมาณจำกัดจริงๆ เน้นไปในเรื่องของ เอ็ม ดอท ทู ที่ใส่ได้ สาม ช่องแบบนี้ แล้วมี Wi-Fi ภายในตัว มองว่าคุ้มอยู่ แต่ถ้าคุณเป็นสายครีเอเตอร์สายตัดต่อต่างๆนะครับ ถามว่าคุ้มไหม ผมมองว่าเพิ่มตังค์อีกหน่อยดีกว่า เพราะมีหลายส่วนที่ขาดไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี ด้านหลังหายไปเยอะ มีแค่ หก ช่อง ไม่มี ยู เอส บี Type C ด้วย แล้วก็หัวเชื่อมต่อ header ไม่มี Type C ด้วยนะครับ ดังนั้นอาจจะลำบากหน่อย ถ้าคุณเป็นสายแบบตัดต่อแล้วต้องถ่ายโอนข้อมูลเยอะๆ ไฟล์ใหญ่ๆ แบบนี้ ตรงนี้หายไปนะครับ แต่ถ้ามองความคุ้มค่าเน้นงบประมาณจำกัดที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ แต่อยากได้ชิปเซ็ตใหญ่ แล้วก็ช่องพวก เอส เอส ดี เยอะแบบนี้มี Wi-Fi ในตัวก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อ่ะ นี่ก็คือเจ้า BATTLE-AX นะครับ บี แปด หก ศูนย์ เอ็ม E Wi-Fi นะครับ จากทาง Colorful ครับ